สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่ Two of Swords แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้ Queen ถือไม้ไพ่ The Tower ไพ่ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะครับโอเคครับเท่าที่ดูนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของความรักที่ดีได้แต่ถ้าเรามองการไกลในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันและกันได้แล้วก็ใช้เวลากับการประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นได้รับโอกาสดีๆนะครับหรือมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้มีรูปธรรมในเรื่องของความรักที่มีความสุขความชัดเจนได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาเด็กถือไม้แล้วก็ควีนถือไม้มันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่มี passion นะครับมีแรงดึงดูดมี สิ่งที่ดีต่อใจมีความรู้สึกแบบมีแรงปรารถนานะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้มันเลยทำให้เราได้รับโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานั้นเติบโตและพัฒนาไปในแนวโน้มของทาง positive มากขึ้นนะครับในทางมุมบวกนั่นแหละประมาณนั้นนะครับถ้าเราอาจจะยังมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ใครที่ยังมีความรู้สึกยังแบบลังเลความรู้สึกที่ยังดูไม่สามารถตัดสินใจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้นะครับอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจอาจจะทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของความทุกข์ใจในสิ่งต่างๆนั้นเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ได้นะครับมีไพ่ The Tower เกิดขึ้น Tower เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีปากเสียงมีการทะเลาะกันมีความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ลงรอยกันได้อันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับสำหรับใครที่มีในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีการแตกหักกันมีความไม่เข้าใจกันจนทำให้เรากับเขานั้นมองหน้ากันไม่ติดก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเราพยายามทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์มีคุณค่าราชินีถือไม้เนี่ยมีอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นมั่นคงและเสถียรได้มากกว่าก็ได้เช่นกันจากไพ่หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญคือคุณค่าของความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะได้รับและมีความชัดเจนที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าคุณจะมีแนวโน้มของความรักเป็นเช่นไรกันต่อนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง หนึ่งถ้วย เด็กถือไม้มาพร้อมกันและตรงกันด้วยนะครับ คิงถือถ้วย อ่ะเมื่อกี้เด็กถือไม้ใช่ไหมครับ อันนี้คิงถือถ้วยแล้วก็ The Empress ไพ่ใบสุดท้ายแถวล่างนะครับ สองเหรียญอิทธิพลใต้สำรับมาอีกแล้ว สองดาบเหมือนกันเลยนะครับ สองดาบ แล้วก็หนึ่งเด็กถือไม้เหมือนกัน สองดาบแปลว่าภาวะอารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะยังคิดหรือตัดสินใจอะไรยังไม่ค่อยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อาจจะต้องใช้เวลากับการดูสถานการณ์ เพราะว่าตัวคุณเองนะครับ อาจจะมีปัญหาใจมีความรู้สึกเนกาทีฟอยู่บ้างกับความสัมพันธ์นะครับ อาจจะต้องแบบใช้เวลานิดนึงนะครับ เด็กถือไม้คือการพัฒนาความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แล้วก็สองเหรียญคือการแบบอลุ่มอร่วยกันไปแบบดูสถานการณ์อาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างต้องใช้การประคับประคอง ถ้าเราประคับประคองไปได้ทุกอย่างก็จะเกิดความสุขความสมหวังความมั่นคงในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ก็คือไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญก็คือคุณค่าของความสัมพันธ์ มันคือความชัดเจน มันคือความมั่นคง มันคืออะไรที่ทำให้เรากับเขานั้นมีอนาคตที่ดีนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของความรักที่ลงเอยและลงตัวกันได้แบบนี้เป็นต้นนะครับ ราชินีนะครับ ถือไม้คือการที่เราอาจจะต้องพยายาม มี passion มีความรู้สึก มีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบมองมุมมองที่ต่างไป แต่มันเป็นความหวังใหม่ที่เราอาจจะมีอนาคตที่ดีต่อกันนะครับ มันก็จะได้รับการฟื้นฟู การพัฒนา หรือมีโอกาสที่จะมี relation นะครับ ความสัมพันธ์ที่มีการตอบรับในสิ่งที่คุณกับเขานั้นปรับและจูนกันได้ดีขึ้น พัฒนาความสัมพันธ์ได้ลงตัวนะครับ มากขึ้นด้วยเช่นกันนะ ดังนั้นก็พยายามค่อยปรับค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นกลับมามีอนาคตหรือมีสิ่งดีๆนะครับ ร่วมกันได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจไพ่ The Tower มาอาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นพังทลายไปต่อหน้าต่อตาของคุณนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจบเราไม่อยากพังทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องใช้เวลากับการเยียวยาการเริ่มต้นนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันได้มากกว่านี้ก็ยังพอมีอนาคตที่ดีจากไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะครับ มาพร้อมกับ The Empress The Empress เนี่ยคือหมายถึงตัวคุณยังสามารถที่จะเป็นที่หนึ่งนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นแบบความรักที่ยังมีโอกาสของการได้รับ commitment นะครับ หรือว่าการได้รับการใส่ใจการดูแลของเขาคนนั้นได้ดีขึ้น เขาอาจจะเห็นเราเป็นแบบ number one นะครับ สำหรับตัวเขาอยู่พอสมควรเนาะ ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานั้นลงเอยและลงตัวกันได้แบบดีมากขึ้นประสบความสำเร็จได้ชัดเจนขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเราพยายามเปิดใจยอมรับกับความรู้สึกที่มีต่อกันความรักมันก็จะดูมีอนาคตและมีความมั่นคงและเป็นรูปธรรมและมีความชัดเจนได้มากขึ้นดีขึ้นแล้วก็ อย่างที่คุณนั้นปรารถนาเช่นกันนะครับ ดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากขึ้นนะครับ ราชาถือถ้วย ราชาถือถ้วยแปลว่าเขาอาจจะปฏิบัติกับเราหรือเราปฏิบัติกับเขาเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่ดูสอดคล้องและกลมกลืนกัน มองไปในทางที่ดีทั้งคู่นะครับ พัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกได้ดีกันทั้งสองฝ่าย ก็เลยทำให้ความรักของเขากับเรานั้นมีอนาคตที่ดีต่อกันได้ และมีความมั่นคงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ชัดเจนได้โอเคขึ้นดีขึ้นอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ประมาณนี้เนาะความสัมพันธ์นะครับ อยากจะบอกอีกนิดนึงว่ามันอาจจะต้องใช้ความเข้าใจและการพัฒนานะครับ ให้มันมากกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ จากเด็กถือไม้จะพัฒนาขึ้นเป็นราชินีถือไม้เนี่ย มันก็เลยอาจจะดูเหมือนกับว่าถ้าเรามองกันไกลเราอาจจะมองเห็นอนาคต มองเห็นจุดมุ่งหมายปลายทางความสำเร็จนะครับ แล้วมันก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับ เป็นราชินี Empress เลยทีเนี้ย ก็คือถึงขั้น Advance ในลักษณะของการที่เขากับเรานั้นมีอนาคตนะครับ มีในสิ่งที่ดี เขาอาจจะแบบมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้มากกว่าเดิมก็ได้เช่นกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่เรามีความรู้สึกหวงแหน อะไรที่เรามีความรู้สึกอยากจะพัฒนาเนี่ย ให้เราพยายามตัดสินใจให้มันแบบ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเน้นในเรื่องของคุณภาพสิ่งดีๆนะครับนะแล้วความรักของคุณก็จะมีโอกาสของการปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณเนี้ยที่ดีแหละ ดังนั้นเนี่ยก็พยายามอย่าไป เขาเรียกว่าเหมือนกับอย่าไป จมอยู่กับความรู้สึกแย่ๆนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาก็โยนมันทิ้งไป The Tower แปลว่าเราอาจจะยังพอที่จะจบและเคลียร์ปัญหาในสิ่งเหล่านั้นได้ แต่ต้องไม่ใช้อารมณ์ เพราะถ้าเกิดใช้อารมณ์มันจะเป็นปัญหาในลักษณะของการแบบจบเลิกลากัน แต่ถ้าเราไม่อยากจบนะครับ เราก็แค่เคลียร์ความรู้สึกกับความสัมพันธ์เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้ความคิดในการใช้สตินะครับ ตั้งมั่นกับความรู้สึกเนี่ย มันมีโอกาสที่เรากับเขาจะไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่เป็นนะครับ แล้วทำให้ความรักนั้นลงเอยได้อย่าง The Empress เช่นกันนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดีและมีอนาคตและมีความเป็น successful ได้ในอนาคตนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ